เราไปว่ากันที่สมุทรปราการครับตำรวจที่นั่นนั้นแจ้งสามข้อกล่าวหาหนุ่มกระทืบซิ่งแหกด่าน แล้วก็พุ่งชนรถชาวบ้านได้รับความเสียหายสิบคันสารภาพมาว่าเกิดขึ้นทั้งหมดนั้นหลังจากเสพยาเสพติดมาครับ เนี่ยฮะฤทธิ์ยาทั้งนั้นแหละครับ ถ้าไม่ใช่ฤทธิ์ยาก็น่าจะรู้ว่าควรจอดตั้งแต่แรกแล้วนะฮะดูสภาพรถสภาพยางครับ ไปไม่ไหวหรอกครับแป๊บเดียวก็โดนจับนะฮะ นี่คือภาพจากกล้องติดหน้าอกของตำรวจสภ.สำโรงเหนือที่สมุทรปราการนะครับ ตำรวจนั้นตั้งด่านตรวจที่ศรีนครินทร์ก่อนจะถึงแยกหนามแดงบางพลีเมื่อคืนวันเสาร์ที่ขออภัยสิเมื่อคืนวันที่เก้าอ่ะนะคืนวันที่เก้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกระบะตู้ทึบคันหนึ่งนั้นมีพิรุธครับโดนตำรวจตรวจเรียกให้จอดแต่คนขับกลับขับพุ่งชนด่าน เจ้าหน้าที่แตกกระเจิงเลยจากนั้นไปชนท้ายรถสองแถวที่อยู่ด้านหน้าคือดันเขาไปเลยอ่ะ ตามภาพที่เห็นต้นคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนจะขับรถหนีมุ่งหน้าแยกศรีเทพา แล้วมีตำรวจขับรถไล่ตามอย่างกระชั้นชิดเลยนะครับคุณผู้ชมกระบะคันดังกล่าวไม่ยอมหยุดฮะขับไปเรื่อยๆ ระหว่างทางชนมั่วครับเจอสิบล้อพี่เขาก็ชนเจอไม้กั้นด่านพี่เขาก็ชน ก่อนจะมุ่งหน้าไปบางบัวทองคนดูล้อหลังซ้ายนะฮะแทบจะไม่เหลือยางแล้วอะดูสิเนี่ยฮะ เออจากนั้นไปที่บางไทรแล้วต่อไปเสนาอดทนจริงๆเว้ยเฮ้ย น่าจะหยุดตั้งนานแล้วเนี่ย เอาไปจนมุมที่พระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชม ตำรวจแล้วก็คนก่อเหตุที่ไล่ตามกันมาน้ำมันหมดทั้งคู่สุดท้ายเนี่ยคนขับกระบะตัดสินใจกระโดดลงคูข้างทาง กะจะวิ่งหนีวิ่งไม่ทันฮะตำรวจวิ่งเร็วกว่าเอาลองฟังบางช่วงบางตอนตอนนี้หน่อยครับตอนที่จับเนี่ยนะฮะ
ซ้าย ซ้าย ความเว้ย ซ้ายแลนแสนลักซ้ายแลนแสนลัก
เออ มันไม่รอดหรอกนะในพศนี้แล้วครับคุณผู้ชมแหกเนี้ยแบบนี้นะ คนขับรถแหกด่านก็ทราบชื่อนามสกุลก็คือณัฐพลอ้นอ่ำอายุ สี่สิบสี่ ปีเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังตำรวจ ห้า จังหวัดนะฮะสมุทรปราการกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีอยุธยานี่มันโจรปริมณฑลนี่ คือโอ้โหรวบรวมเอามาหมดเลยกรุงเทพปริมณฑลมาหมดรวมระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรแล้วเข้าจับกุมได้ระหว่างที่ขับรถหลบหนีก็มีรถถูกชนแล้วก็พังไปสิบคันฮะประมาณนั้นนะฮะทำเป็นหนังได้เลยนะเนี่ย speed speed หนังเรื่อง Speed นะแต่ไม่ใช่คีนูรีฟเล่นนะฮะนี่นี่คือ Speed จริงครับคนตายจริง ค้นตัวนายณัฐพลนั้นเจอยาบ้าเพียงเม็ดเดียวเท่านั้นแล้วเบื้องต้นยอมรับบอกว่าเพิ่งเสพมากำลังจะขับรถไปซื้อสินค้าแต่ว่ามาเจอด่านตรวจด้วยอาการเมายาแล้วลกไง คนเสพยามาเจอด่านตรวจปั๊บก็แสดงออกหมดนะฮะเอ้าลองไปฟังผู้ต้องหาดูครับ
หนีขนาดนั้นอ่ะ
หืม กลัวติดคุกเลยพี่
กลัวติดคุกเหรอแล้วมีอะไรมาถึงกลัวติดคุก
ไม่มีครับผมเสพผมเสพมา
เสพมาเสพอะไรมา
เสพยาบ้าครับ
เสพไปเยอะไหมยาบ้า
เสพเม็ดเดียวพี่
เสพมาเม็ดนึงเสพมาตอนไหนอ่ะ
ตอนออกมาครับ
ตอนออกมาแต่รู้ไหมว่าชนรถเขาไปเกือบสิบคันอ่ะ รู้ไหมถามจริง รู้ไหมตอนนั้นที่หนีอ่ะ
รู้ว่าเฉียวเฉียวเฉียวพี่
รู้ว่าเฉียว
โหแต่สภาพเขาย่ำแย่มากเลยนะสภาพเหมือนกับ แบบหนักมากอะหรือหรือว่าเขากลัวหรือว่าอะไรอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่านี่คือฤทธิ์ยาหรือว่าเป็นเป็นเป็นผสมกับความกลัวที่เกิดขึ้นในใจด้วยหรือเปล่าอ่ะก็ต้องสงบสติอารมณ์ก่อนปั๊บ นะฮะแล้วจากนั้นดำเนินการกันต่อคุณนรพรพจน์จำเนียรผู้สื่อข่าวช่องวันของเราลงพื้นที่ครับ แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติมเดี๋ยวชมพร้อมกันนะนี่ฮะ โอ้โหโอ้โหพี่ก็วิ่งเร็วมากเออนี่ Fast and Furious ครับ เนี่ยฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยศรีบุญเรืองหนึ่งคุณจะเห็นได้ว่ากระบะตู้ทึบนั้นซิ่งแหกด่าน แล้วขับรถไปด้วยความเร็วสูงเลยนะฮะ ก่อนที่จะปาดหน้าแล้วก็เฉี่ยวชนกับสองแถวที่กำลังขับมา เนี่ยครับชนแล้วนี่ ที่ขับตามมาเป็นพรวนนี่ไม่ใช่น้องเด็กที่แว้นนะฮะนี่คือตำรวจครับ ตำรวจตามมาเต็มไปหมดเลยเพราะพี่เขาชนแหกด่านมานะตำรวจก็ต้องตามสิ เนี่ยครับโชคดีนะฮะเขาบอกว่าแถวนี้นั้นเป็นพื้นที่โรงงานด้วยบ้านของโรงงานโรงงานยังไม่เลิกคนเลยไม่ทยอยออกมาจากโรงงานน่ะ ไม่อย่างนั้นนั้นอาจจะ อาจจะชนคนได้แล้วรถผู้โดยสารที่มาก็เป็นรถเปล่ากำลังจะไปรับคนงานแล้วครับ ไม่อย่างนั้นคนงานที่อยู่บนนั้นก็ถูกชนไปด้วยนะฮะอ้าวลองฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยครับ
แบบว่า ไม่ใช่รถปกติอ่ะ
อืม
มันเลี้ยวไม่เบรกเรารถผมดูในคลิปโอ้โหดูใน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 รูปเลย แก้มแหกอะแหกหมดเลยมันไม่เบรกเลยอ่ะแล้วผมก็ตกใจเพราะ
เลย
มันถ่ายหนังกันวะเนี่ยเพราะว่าทุกคนก็งงกันหมดก็ยังไม่ตามก็เว้นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วผมตามพอตามไปก็ไม่เจอตามไปผิดทาง
ครับ
ไปเจอรถเก๋งอีกคันหนึ่งมันก็ชนรถเก๋งเขา
ตอนนั้นตอนนั้นของพี่รู้ไหมว่าเป็นมันแหกด่านมา
ก็ตำรวจตามไป
ตำรวจตาม
สามคันสายตรวจสามคัน
ตอน คือตอนนั้นเหมือนในหนังเลย
ใช่ก็งงกันหมดทุกคนโอ้โหคนเต็มเลยตรงนั้นอะตรงที่ผมโดนชนอะ
อืม
มันไม่เบรกเลยมันไม่มีทีท่าว่าจะเบรกแล้วไม่คิดว่าจะโหมันมันโหยอมรับมันมันฝีมือกันนะ
มันมาเร็ว
อีกนิดเดียวมันก็จะพ้นผลแล้วอ่ะ
มันมาเร็วมากนะ
โอ้โหพี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแม่งถ้าโดนจับได้เมื่อคืนถ้าจับได้นะบอกให้โอ้ย เละ ดูในใน
เออดีแล้วล่ะที่จับได้นะครับในขณะที่นายวรพลแสงสุขหัวหน้างานของคนก่อเหตุเนี่ยก็บอกว่านายณัฐพลนั้นเพิ่งมาทำงานขับรถส่งของได้หกเดือนเองนะครับ ในฐานะหัวหน้าก็พอจะรู้ว่านายณัฐพลนั้นมีปัญหาครอบครัวนะครับก็คือทะเลาะกับภรรยา แล้วก็ถูกเมียบอกเลิกก็คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุให้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับก่อนจะยอมรับว่าไม่รู้ว่าณัฐพลนั้นเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อน ตอนมาสมัครงานตรวจสอบประวัติตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดทุกสามเดือนไม่เคยพบเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเอาเวลาไหนไปเสพมานะฮะส่วนประวัติอาชญากรรมนั้นทางบริษัทรับคนที่มีใบขับขี่ประเภทที่สองคือขับรถได้ทั้งป้ายทะเบียนสีขาวแล้วก็เหลืองนะฮะตามระเบียบแล้วคนขับที่มีใบขับขี่ประประเภทนี้ ทางขนส่งเองจะตรวจสอบประวัติอาชญากรรมอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ตรวจสอบซ้ำหลังจากนี้คงต้องให้ออกจากงานแล้วครับเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างกับคนอื่นครับ
เขาบางทีเขาโทรมาปรับ ก็เขามีปัญหาเรื่องครอบครัว
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
ยังไงอะฮะ
ก็คือเขาบางทีเขาโทรมาปรับทุกข์เรื่องครอบครัวก็มีบางที
ครับ
อ่าเลิกกับแฟนอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้เขาเครียดแล้วก็หันมาใช้ยาละแต่ทางแต่ทางบริษัทก็จะ มีนโยบายคือการตรวจฉี่ตรวจปัสสาวะ <coughs> ประมาณสามเดือนครั้งประมาณนี้หรือสองเดือนครั้งไม่เคยมีเลยครับ
ไม่เคยมี
ใช่ครับ
พอมาเป็นแบบนี้เราจะรับเข้าทำงานต่อไหมฮะ
อ๋อก็น่าจะจะไม่รับแล้วครับเพราะว่าเหตุการณ์มันร้ายแรง
ไม่รับแล้ว
ใช่เพราะว่าเหตุการณ์มันร้ายแรงเกินที่ทางบริษัทจะรับเข้ามาทำงานต่ออีกได้เพราะเดี๋ยวกลัวจะไปเกิดเคสอย่างนี้กับบุคคลอื่นอีก ทุกเรื่องครอบครัวก็
เออนะฮะ อ้าวตกงานไปแล้ว แต่เบื้องต้นเอาคดีให้รอดก่อนนะคดีเยอะนะครับความคืบหน้าทางคดีนั้นพันตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญผู้กำกับสภ.สำโรงเหนือ ออกมาบอกว่าวันนี้จะเรียกสอบปากคำผู้เสียหายที่ถูกรถเฉี่ยวชนทั้งหกคันนะครับรวมถึงตัวแทนบริษัทประกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องสอบปากคำณัฐพลเพิ่มเติมของกลางที่พบในตัวเจอยาบ้าเม็ดเดียวเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งสามข้อกล่าวหาหนึ่งขับรถตอนเสพยาสองครอบครองยาเสพติดสามขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนหรือความปลอดภัยของผู้อื่นวันพรุ่งนี้นำตัวผู้ขังฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการต่อไปนะครับอ่ะเคลียร์คดีเสร็จปั๊บแล้วกลับไปแล้วก็เริ่มต้นตั้งต้นชีวิตใหม่เผื่อว่าจะมีโอกาสได้กลับไปคืนดีกับภรรยาก็ขอให้คุณพี่โชคดีกันแล้วกันนะครับ
วันดีสนุก
วันดีสนุกฟรี
ฟรี
ดีทุกวัน
ดีทุกวัน วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้